สวัสดีค่ะ โอ้ห่างหายไปนานเลย วันนี้มีเมนูพิเศษมาฝากทุกคนนะคะ นาเป็นไงดึงอยู่เนาะ ยังบวมมึงเยอะป่ะนาบวมไหมนาง โอเคนะ มาค่ะวันนี้จะทำอะไรมาใกล้ๆลูก สั่งตรงมาจาก101แอนเจลิสเลยนะคะ เนี่ยวันนี้กินหนึ่งหอยจ้ะ เป็นหอยนาอยากกินมาก น้องเข้าไปมาพอดีสั่งนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยว รอระวัง รอก่อนนะอันนี้แล้วก็มีนี่อีกค่ะ อียำไข่มดแดงกับแม่เป้งค่ะ สั่งมาด้วยกันเลยค่ะสั่งมาด้วยกัน อ่ะมา นางเอากระมังมันมาได้ตามมากระมังมันใส่ นี่ค่ะ ล่างไว้เรียบร้อยแล้วมันต้องไอ้นี่ผสมกัน มัน หอย10 กิโล ไอ้ไข่2 โลแม่เป้งโลนึง ไปหั่นค่ะกำลังหั่น เดี๋ยวนะคะมาทางนี้มาเนี่ย เดี๋ยว อย่าเวียนหัวนะฉันเดินไปเดินมา หนูนี่พักนะ โอ้อันเนี้ยอย่างอร่อยเลยเนาะมันเนาะ ปลาแรมปลาแรม
มัน
ชอบกิน กินก็ใบกระโดนได้ใบกระโดนมาไหม ไม่มีเนาะ
ไม่มีหรอกพี่หน้าบ้านเรา ไม่เป็น พรุ่งนี้เก็บเลย
นี่ยังไม่ได้ยำ ใส่หลายๆเด้อ มา รอสักพักหนึ่งค่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะคะ มาจะเริ่มยำมาก่อนละระหว่างรอหอยนะคะ นี่ใส่ข้าวคั่วนิดนึง ตามสไตล์ฉันนะ มีอันนี้หั่นหอมใส่แต่หอมไม่ใส่เยอะใส่ตะไคร้เยอะหน่อย ตะไคร้พอไหมวะแค่นี้ พอไหม เหมือนมันยังไม่ค่อยหอมนะเฮ้ย ต้องใส่อีกตะไคร้ มะนาวพอแล้ว น้ำตาแล้วใส่พริกป่น ชูรส เยอะน้ำปลาร้าเยอะถึง
ปลาร้าเดี๋ยวเราพี่
ใส่นิดนึง หอมละหอมละ แล้วก็ให้สุกบีบมะนาวให้ ยังไงก็มันเปื้อนละ อันนี้เป็นข้าวคั่วนะคะใส่นิดหน่อย แต่พอให้มันหอมอ่ะ พอใส่ข้าวคั่วหอมเลย เดี๋ยวเราจะหั่นพริกสดใส่ด้วยไงก็เลยใส่พริกป่นไม่เยอะ แต่ก็ยังน้อยไปนะ ไม่รู้ที่อื่นเขายำกันยังไงแหละบ้านฉันก็ยำกินกันอย่างเงี้ยแหละ อ่ะหลังๆก่อนยังใหญ่เลยเนาะ <laughs> เริ่มกี่ข้างเลยคนหั่นกัน โอเค ต้องใส่นี่ค่ะน้ำปลาร้าสุนารี ใส่นิดนึง ใส่ปลาร้าไม่ต้องใส่น้ำปลา เข้าใจนะ <laughs>
หอม
อืม ผงชูรสอีกหน่อยไม่ตัดน้ำตาลหรอกนะ ตัด พวกเองตัดป่ะน้ำตาล
ไม่นั่นเลย ถ้ายำอันนี้ไม่ใส่
หรือว่า
พอไหมคะพี่
มาโรยมาเลยใส่มา กระละกระลายยังไงสีสันเดี๋ยวลองดูก่อนนะ น่าจะยังจืดอยู่แหละ บีบมะนาวมะนาง ลืมไป บีบเลยทั่วๆทั่วๆทั่วๆไปเลย เจ๊ว่ามันหั่นเยอะไปข้างใน ไม่กินเปรี้ยวมากเลย พอก่อนเด้อ
มันมีแม่เป้งอะ
แล้วก่อนแป๊บนึง
ดิ่ง ยังไม่ตาย
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะนิดนึง น่าจะยังไม่เข้าเนื้อ นะ
อะไรพี่
ก็อร่อยแล้วนะ อ่ะเปรี้ยวเอาอันนี้บีบเอาพวกนี้เก็บไว้ด้วย บีบ
บีบอีกใช่ไหมคะ
บอเนี่ยบีบตรงเนี้ยจะได้
กำ
มาเลยดิไม่เป็นไรละมือเราล้างแล้ว เราทำกินกันเองเราไม่ได้ เป็นยัง เดี๋ยวชิมดูก่อน ว่าทั้งหมด ตะไคร้ใส่ หลายๆมันๆเนาะ
จ้ะโอเค
อย่างมันเลย
หอม
สำหรับเจ๊ว่าเปรี้ยว
โอ้ยำ 3 โลวันนี้
เปรี้ยวพอดีเลยนะแต่ว่า พวกเองชอบพวกเองก็เติมมาเด้อ
เอาไปเผื่อ จ้ะ
พวกเองเติมมา แต่เจ๊ไม่กินเปรี้ยวนะ ใบอันนี้พวกนี้ใส่ไหม หั่นใส่นี่
หอมเปรย์พี่สะระแหน่ก็มีนะลูกพี่โรยหน้า
หั่นนิดหน่อยผสมเอามาใส่นิดหน่อย พอให้มันหอม ยังอร่อยเลยเร็ว ชูมใกล้ๆที่หนู ใกล้ๆขยายขยาย
จับ
เผ็ดละ นี่ โอ้ย ไม่ต้องเผ็ดมากหรอก สู้เอาน้ำจิ้มเทใส่ถ้วยทั้งหมดเลย
จ้ะ
เดี๋ยวเวลาหอยซุปที่จะ เป็นมันนะ ทั้งหมดเลย
รวมกันไหมคะ
รวมเลยแกะผม อ่ะเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวมาดูหอยนะคะ มาดูแล้วว่ามันเป็นยังไงแล้วนะคะมาดูสิคะคุณ โอ้รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง อ่ะใกล้ๆฟิวฟิวใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเราเอาให้ชัวร์ๆเนาะ ให้มันสุกชัวร์ๆก่อน เดี๋ยวจะมาแซ่บน้ำกันเด้อ อยากกินมันนานมากเลยนี่10 กิโลนะเนี่ย จะกินหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันต่อจ้า สุกแล้วนะสุกเลยเด้อจ้ะสุกละสุกละเดี๋ยว จะยกไป ปาหนูมาเลย แง่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะกินแล้ว อยากกินมากอยากกินมาก ร้อนๆจะกินยังไงนะที่นี่ เดี๋ยวรอกันนะ นี่น้ำจิ้มค่ะแต่ฉันทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ จิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว กล้าตุ้ยไหลค่ะ กลัวเพชร อร่อยมาก โอ้ยเดี๋ยวร้อน ฝามันไม่อ้าเหมือนหอยโข่งนะคะหอยอันนี้เป็นหอยนาหนูมาซูมใกล้ครับ ต้องเอาผ่าลง ซูมนะ อุ้ย ตัวอย่างใหญ่เลย <laughs> ฉันนี่สกมกใหญ่เลย สวดลวดเลยเจอของชอบอะ ตอนเด็กน้อยฉันเคยอะหอยโข่งอะเผาอย่างงี้แหละก็แกะออก พอไม้เสียบออกปุ๊บก็เอาไปแย่รังมดแดง แล้วก็มากิน กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะ เพราะหอยมันสดมาก ตัวน้อยๆก็กินให้หมดน่ะ ซื้อเข้ามาแล้ว เปล่าๆก็อร่อย ตายละ กินตัวใหญ่ๆกันเด้อ อร่อยมากค่ะ มาโค้ดแบบจากตรงนี้มาเห็นนานเนาะข้าว อ้าวขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่ดูเนอะ มาแซ่บน้ำกันนะ เดี๋ยวอีกสักตัวโชว์กัน กลัวมันไม่สุกปล่อยให้นานแห้งเลย อีกตัวค่ะ ซูมซูม นี่ เฮ้ยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะ